กับท่านอภิมงคลโสณกุลครับ10 นาทีฮะ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ กับผมหม่อมหลวงอภิมงคล โสณกุล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครพรรคประชาธิปัตย์ ท่านประธานที่เคารพครับกับผมเรียนกับท่านประธานว่า ส่วนตัวแล้วกับผมมีความเห็นว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นก็เป็นสิ่งที่สามารถกระทำได้ เพราะแม้ว่ารัฐธรรมนูญนั้นจะถือเป็น กฎหมายหลักกฎหมายแม่ แต่ก็ต้องยอมรับว่ารัฐธรรมนูญเองก็เป็นกฎหมายฉบับหนึ่ง ซึ่งผมเชื่อว่ากฎหมายที่ดีนั้นจะต้องมีความยืดหยุ่นในตัวเองพอสมควร รัฐธรรมนูญนั้น ย่อมพึงประสงค์ที่จะมีการแก้ไข หากว่าการแก้ไขนั้นสอดรับกับสภาพความเปลี่ยนแปลงไม่ว่าทางสังคมหรือเศรษฐกิจ ในอดีตก็จะเห็นว่ารัฐธรรมนูญที่ขาด ความยืดหยุ่นนั้นก็นำไปสู่ปัญหาในการบังคับใช้และสุดท้ายก็จบที่การฉีกรัฐธรรมนูญไม่ว่าจะโดยระบบสภาผ่านสสร.ที่มีการพยายามที่จะพยายามทำอยู่หรือผ่านการรัฐประหาร ผมต้องเรียนว่า ผมคิดว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญในครั้งนี้ ซึ่งเป็นการแก้ไขรายมาตรา จะมีความเหมาะสมก็ต่อเมื่อสามารถชี้แจงได้ว่าพี่น้องประชาชนจะได้อะไร ผมเรียนว่ากับผมได้ศึกษา ร่างทั้ง3ร่าง4ประเด็นที่มีการยื่นแก้ไข ซึ่งกับผมก็ยังมีคำถามอยู่ในใจว่าการยื่นแก้ไขครั้งนี้ ทำไปแล้วพี่น้องประชาชนได้อะไร กับผมเรียนว่าสิทธิของพี่น้องประชาชนครั้งนี้ถ้าหากมีการแก้ไข ไม่ได้เพิ่มขึ้น ในทางตรงกันข้ามจะเสียสิทธิในการยื่นฟ้องศาลรัฐธรรมนูญโดยตรงด้วยซ้ำแต่ในโอกาสนี้ ก็จะขอเปิดอภิปรายใน2ประเด็น ประเด็นแรกที่กระผมมีคำถามก็คือเรื่องของการแก้ไขมาตรา 190 ซึ่งที่ผ่านมารัฐธรรมนูญฉบับปี 2550 ฉบับแก้ไข ก็ได้ระบุว่าการกระทำใดๆที่มีผลกระทบอย่างกว้างขวางผูกพันด้านการค้าการลงทุนหรืองบประมาณของประเทศอย่างมีนัยสำคัญก็จะต้องนำมาผ่านรัฐสภาแห่งนี้ ซึ่งกระผมเห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมาก เพราะในร่างใหม่นั้นมีการตัดข้อความเรื่องของเศรษฐกิจและสังคมออกทั้งหมด กระผมมีความเป็นห่วงในเรื่องนี้เป็นอย่างยิ่ง เพราะที่รัฐธรรมนูญเดิมนั้นกำหนดไว้ให้มีเรื่องของเศรษฐกิจอยู่ด้วย ก็เพราะว่ารัฐธรรมนูญเดิมมีความเป็นห่วงเรื่องของการ ทำข้อตกลงการค้าเสรีหรือ FTA นั่นเอง ท่านประธานคงจะจำได้ว่ารัฐบาลที่ผ่านมานั้น มีการทำ FTA หรือข้อตกลงการค้าเสรี กับหลากหลายประเทศ ซึ่งในการทำข้อตกลงดังกล่าวผู้แทนราษฎรหรือรัฐสภาแห่งนี้ ไม่เคยได้รับสิทธิ์ในการเข้าไป ดูรายละเอียดใดๆทั้งสิ้น ก็ผมเรียนว่าการที่เราปล่อยให้ FTA เกิดขึ้น ต้องยอมรับว่ามีผลกระทบทั้งในเชิงบวกและเชิงลบต่อพี่น้องประชาชน ผมยกตัวอย่างง่ายๆครับ วันนี้พี่น้องประชาชนที่ปลูกหอมแดง กระเทียม ผักผลไม้ หรือประกอบอาชีพสิ่งทอได้รับผลกระทบในเชิงลบไปแล้วทั้งสิ้น การที่เรายกมาตรานี้ออกมา และได้ตัดเรื่องของเศรษฐกิจและสังคมออกจะทำให้สภาแห่งนี้ ขาดการตรวจสอบไม่สามารถที่จะเข้าไปตรวจสอบรายละเอียดต่างๆได้อีก ซึ่งผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงเพราะนอกจากพี่น้องประชาชนจะเสียสิทธิ์แล้ว อย่างร้ายที่สุดอาจจะเกิดปัญหาเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนที่ตามมา ผมอยากจะให้ท่านประธานลองคิดนะครับ ว่าถ้าบุคคลในรัฐบาลที่นั่งอยู่เป็นรัฐมนตรีอยู่ขณะนี้ จะนำข้อตกลงทางการค้าซึ่งไม่ผ่านรัฐสภา ไปหาประโยชน์ให้กับตัวเองนั้นก็สามารถทำได้ ผมยังคิดในเชิงตรงกันข้ามด้วยซ้ำว่า เรื่องของเศรษฐกิจและสังคม น่าจะครอบคลุมมากกว่าที่เคยครอบคลุมมาด้วยซ้ำผมยกตัวอย่างโครงการหนึ่งซึ่งควรจะนำมาอยู่ในเรื่องของ ที่รัฐสภาจะต้องให้ความเห็นชอบ ก็คือเรื่องของโครงการจำนำข้าว วันนี้กระทรวงพาณิชย์ทำสัญญาระบายข้าวออกผ่านระบบ G2G หรือรัฐต่อรัฐ โดยที่รัฐสภาหรือสภาผู้แทนราษฎรไม่สามารถที่จะเข้าไปตรวจสอบได้ ท่านรัฐมนตรีและรัฐบาลก็ชี้แจงว่าในการ ทำข้อตกลงแต่ละครั้ง เป็นข้อมูลที่ปิดลับเพราะเป็นข้อมูลทางการค้า แต่กระผมคิดว่าเราควรจะระบุเข้าไปในการแก้ไข รัฐธรรมนูญครั้งนี้ ว่าถ้าการทำข้อตกลงใด มีมูลค่ามากกว่า 1,000 ล้านบาท น่าจะต้องผ่านการพิจารณาของผู้แทนราษฎรก่อนที่จะสามารถดำเนินการได้ด้วยซ้ำทั้งนี้ก็เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้สามารถตรวจสอบว่ารัฐบาลทำงานให้พี่น้องประชาชนจริงหรือไม่ ประเด็นถัดมาครับคือมาตรา 237 ซึ่งตอนแรกที่กระผมได้ฟังว่าจะมีการแก้ไขนั้นส่วนตัวก็รู้สึกว่ายินดี เพราะกระผมเรียนว่าผมเชื่อว่ามาตรา 237 นั้น เป็นส่วนหนึ่งของกำเนิดแห่งความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในขณะนี้ เพราะมาตรา 237 นั้นถูกใช้มา 2-3 ครั้งก็เพื่อเป็นการยุบพรรคและตัดสิทธิกรรมการบริหารพรรค ก็ผมเรียนว่าพอศึกษาดูในต่างประเทศ ไม่พบเลยครับว่าประเทศไหนใช้ระบบนี้ ศึกษาดูในต่างประเทศพบว่าการยุบพรรคนั้นถือเป็นเรื่องใหญ่มาก และจะเกิดขึ้นโดยปกติก็เมื่อพรรคการเมืองนั้นมีอุดมคติอุดมการณ์หรือนโยบายที่เป็นอันตรายต่อประเทศชาติ คือผมยกตัวอย่างคือประเทศเยอรมนี ได้มีการยุบพรรคคอมมิวนิสต์เนื่องจากไม่ตรงต่อการปกครองระบอบประชาธิปไตยที่พึงประสงค์ในประเทศดังกล่าว แต่ผมอยากจะเรียนก็คือว่าหลังจากที่มีการยุบพรรคไปแล้วนั้น เป็นการยุบพรรคที่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดไม่มีพรรคการเมืองที่มีลักษณะเดียวกันเกิดขึ้นอีก ผมเรียนว่าที่ผมเป็นห่วงในเรื่องนี้ เพราะการยุบพรรคในลักษณะของมาจากการทุจริตการเลือกตั้งของผู้บริหารพรรคเพียงคนเดียวนั้น นอกจากส่งผลกระทบให้กับกรรมการบริหารพรรคซึ่งก็มีคนชื่นชมชื่นชอบอยู่จำนวนไม่น้อย แต่สำคัญไปกว่านั้นคือว่าส่งผลกระทบ ไปถึงสมาชิกพรรคที่มีจำนวนเป็นหลายสิบล้านคน และสุดท้ายก็ผมก็ต้องถามครับว่าการยุบพรรคการเมืองนั้น สุดท้ายแล้วเบ็ดเสร็จเด็ดขาดสามารถยุบพรรคนั้นจริงได้หรือไม่ ผมต้องเรียนเลยครับแล้วก็ไม่ได้เรียนเพื่อทำให้เสียหาย ถ้าสามารถยุบพรรคการเมืองและอุดมการณ์ทางการเมืองได้จริง วันนี้ไม่มีพรรคเพื่อไทยครับ พรรคเพื่อไทยวันนี้ต้องเรียนว่าถอดพันธุกรรมทางความคิดและนโยบายมาจากพรรคไทยรักไทยพรรคพลังประชาชน ที่เรียนไปไม่ได้เพื่อให้พรรคเพื่อไทยเสียหายแต่อย่างใดครับ แต่อยากจะบอกว่าการกระทำยุบพรรคในลักษณะที่ทำกันมา มีแต่จะฝังรอยร้าวในจิตใจให้กับสมาชิกพรรคอีกเป็นล้านคน กระผมเชื่อว่าจากการยุบพรรคหลายครั้งที่ผ่านมาเป็นต้นตอที่ทำให้มีคนคลางแคลงใจอยู่ตลอดเวลาว่าศาลรัฐธรรมนูญนั้น ชอบธรรมหรือไม่ แต่ผมเรียนว่า สิ่งที่ผมเป็นห่วงคือร่างที่ยื่นแก้ไขมานี้แต่ผมก็นึกว่าจะไปยื่นแก้ไขในอนาคต แต่กลับกลายเป็นว่ายื่นแก้ไขเสมือนว่าจะเป็นการนิรโทษกรรมทางการเมืองให้กับบุคคลที่เคยโดนกระทำตามมาตรา 237 ซึ่งผมคิดว่าถ้าเป็นเช่นนั้นก็จะไม่เป็นผลดีเนื่องจากจะมีประชาชนจำนวนมาก ที่บอกว่าศาลตัดสินไปแล้ว ศาลต้องมีความชอบธรรม แต่กระผมก็เห็นว่าสำหรับอนาคตมาตรานี้พึงจะมีการแก้ไข ผมก็คิดว่าการแก้ไขนั้นถ้าหากว่ากรรมการบริหารพรรคเป็นผู้กระทำผิด ก็ควรจะให้โทษกรรมการบริหารพรรคเท่านั้น และไม่ควรนำไปสู่การยุบพรรคที่ตามมาเพราะจะทำให้สมาชิกพรรครู้สึกถึงความคลางแคลงใจ ว่าการตัดสินใจนั้นทำไมพวกเขาต้องเกี่ยวข้องด้วย ผมเรียนว่า ถ้าเราคิดว่ากรรมการบริหารพรรค น่าจะมีมาตรฐานทางความคิดจริยธรรมสูงกว่าบุคคลปกติ ก็พึงประสงค์ที่จะให้โทษกับผู้บริหารพรรครุนแรง อย่างเช่นถ้ากรรมการบริหารพรรคทุจริตคดโกงเลือกตั้ง ทำไมเราไม่ประหารสิทธิทางการเมืองของเขาไป เช่นให้ใบแดง 20 ปี ถ้าเป็นเช่นนี้ผมคิดว่าผลกระทบต่อพรรคการเมืองซึ่งเป็นสถาบันสำคัญและสถาบันหลักในระบอบประชาธิปไตย ก็จะมีผลกระทบในด้านลบน้อยลง ผมเรียนกับท่านประธานครับตั้งแต่ต้น ว่ากับผมเอง ก็ไม่ได้เห็นด้วยกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญในครั้งนี้ เพราะทั้งหมดที่มีการแก้ไขนั้น ผมยังมองไม่เห็นว่าประชาชนได้อะไร ล้วนแล้วแต่เป็นการแก้ไข เรื่องของพรรคการเมืองเรื่องของสมาชิกวุฒิสภา แต่ก็ยังไม่ได้ตอบโจทย์ว่าประชาชนได้สิทธิหรือได้อะไรเพิ่มขึ้น แต่หากจะมีการแก้ไขแล้วผมก็หวังว่าคำอภิปรายและความคิดของผมนั้น จะเป็นประโยชน์ในการที่จะไปแก้ไขร่างทั้งหลายเหล่านี้ต่อไปก็ขอเรียนยืนยันครับว่ายังไงซะก็ยังไม่เห็นด้วยกับการแก้ไขครับ